อย่าเลย
ถึงเหรอ
ไม่ถึงอย่ามา
มา เออ
โอเค
ถึงเหรอ
<laughs> บายบายทุกคน
เฮ้ยใช่อาจจะถึง
เอ้ยเฮ้ยตาย ก็แก่วัดปีท่านผู้ชมหมาขาวกันด้วยนะครับผมนะ เนื่องที่ว่าหลังจากที่ผมได้เล่นด่านแรกเสร็จไปแล้วในครั้งก่อนเนี่ยที่ผ่านมาได้มันก็เกิดปัญหาขึ้นเว้ยพอดีว่าตอนนั้นเนี่ยคอมผมแม่งพื้นที่เต็มมันเลยอัดได้ถึงแค่ตรงที่ผมเล่นไปถึงผ่านด่านแรกพอหลังจากนั้นเนี่ยที่ผมเล่นด่าน2ต่อไปอ่ะแม่งก็ไม่ได้อัดเว้ยก็คือด่าน2ที่ผมเล่นไว้มันหายไปแล้วผมเลยต้องไปเล่นใหม่ดังนั้นไอ้พวกของหรือว่าอุปกรณ์ในตัวผมกับเพื่อนเนี่ยก็อาจจะมีความแตกต่างกันไปบ้างนิดหน่อยนะก็ต้องขออภัยด้วยมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆเอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มดูกันเลยดีกว่า
อยู่กับคนอื่นปลอดภัยสุดอะ
จุดไฟไม่ได้โทฟูจะจุดไฟกลับมาก่อนไม่ได้ตะเกียงเหรอ
ใช่ได้ตะเกียง
เฮ้ยหิวหิวตะเกียงหิววะตะเกียงหิววะ ฝั่งนั้นไปไม่ได้อะยากเกิน
มันต้องไปฝั่งไหนอะ
ฝั่งนู้นนะ <laughs> ฝั่งนู้นมีตรงกับตรงกลาง
ตรงกลางอะเหรอแถวๆเนี้ยนะ
เออ เห็นมาปะ
นะว่ามาร์ค
ตรงน้ำตกอะ
อ๋อตรงนู้นนะตรงน้ำตกน้ำตกน้ำตกข้างล่างน้ำตก
เออแถวเนี้ยเออไปได้
ไอ้ ปึ๊บ เออ
อืม
ไหนมีอะไรเอ่ยกระเป๋า อุ้ยอะไรเนี่ย บาร์บีคิวเหรอเตาย่างบาร์บีคิว
เอออย่าเพิ่งจุดอย่าเพิ่งจุดอย่าเพิ่งจุดของดีของดี
โอเค
เอาไว้แก้หนาวได้
เฮ้ย
นี่คืออะไร มียาแก้พิษ
ไหนคืนนี้
มียาแก้พิษ
ใส่กระเป๋ามา
อ่ะไหนไหนไหน
นี่ด้านหลัง
ไม่เต็มแล้วเหรอ เอาเตาไปแล้วกัน ไปกันดีกว่า ไปตรงไหนน้ำตกที่บอก ตรงนู้น
อ๋อโอเคนำทางไปเลย
เออ
เราต้องมีหัวหน้าหมู่นะฮะ
ใครคือหัวหน้าหมู่
ไม่มีทั้งนั้นแหละทุกคนคือหัวหน้าหมู่ ไม่ได้
ไป ปึ๊บปรับปุ๊บติบ โกมือหน่อย
เริ่มอยู่
เออ
มาเร็วโอเค ไป
กินกินยับยับยับ
ทางไหนต่อครับโค้ด
หาก่อน
เฮ้ยอะไรมันหมุนหมุนได้ข้างบนวะน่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 ะเห็นปะ
ไปแล้วเลย
น่ะน่ะ
บั๊ก
ไม่ใช่ผึ้งหรือเปล่า
อ่ะไม่เห็นอะไรหมุนเลย
ไม่เห็นเหรอนั่นน่ะ
เดี๋ยวแล้วขอมือโอเค
น่ะไม่เห็นจริงเหรอ
ครับ
น่ะเป็นผึ้งน่ะเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย เห็นปะ
เพราะว่าพึ่ง
น่ะผึ้งใช่ไหม
เออลังพึ่ง
อยากกลัวอยากเข้าใกล้ดีกว่า
เราไปฝั่งนู้นเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยอีกแล้วยัง
ไปไหนต่อครับ
เออ
ต้องไปตรงนู้นเนอะ พิษนะพิษนะ
ไปตรงไหน
ตรงไหนเอ่ย
ปีนต้นไม้ได้ป่าวะ
ปิดได้ ได้ปีนได้ ปึ๊บเออ
น่าด้านบน ขึ้นมา
ปึ๊บ
รอกันนะ
เอ้ย มา เฮ้ยได้เหรอ ถึงเหรอ
วิ่งโดด
<laughs> วิ่งกระโดด วิ่งกระโดดเท่ากับเร็ว
เออ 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 ดีขึ้นมาได้เกือบแล้ว ต้องไต่ตรงนี้ได้ปะ
อย่า
ตรงนี้ได้ปะวะ ปึ๊บ
นี่แหละไม่ถึง มือมา
เออได้ไหมได้ไหม
ได้ได้
ล็อกขวาไปเหรอล็อกขวาล็อกขวา ปึ๊บ
เราขวาไปดูก่อน
เออย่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 อได้
ระเบิดปะเนี่ย
ใช่อย่าไปแตะเดี๋ยวนะ ไปได้ไงอะ มีเชือกปะ เออเอายิงขึ้นไปได้ปะ สวยปะ
เอ้ยยอดเยี่ยม
ไป เนี่ยแหละของไอเทมสุดขี้โกง ปึ๊บเออ ปึ๊บไปไปสิ
นี่อะไรอ่ะอ๋อยาอะไร
พิษหรือเปล่า เมื่อกี้ตรงนั้นมีผลไม้อะไรอะ
อะไรมันก่ออยู่ตรงนั้นอ่ะ
ผลไม้เนี่ยคืออะไรอะ
เมจิกบีน ถั่ววิเศษ
<laughs> มันกินได้เหรอ
ลองเลย
ใครอยากลอง
มันไม่ได้ให้กินอ่ะ
ปลูก
ให้ปลูก
ปลูก
ไปปลูกที่ไหน
เฮ้ย กูรู้แหละมันคือไอ้ถั่วยักษ์เว้ย
ถั่ววิเศษไปหาไอ้นี่หรือเปล่าเออต้นถั่วยักษ์
ถ้าเราปลูกแล้วมันจะปีนขึ้นไปได้เลยเปล่าวะ
เราต้องไปลงไหมอะ
ตรงนู้นเหรอ
ไม่รู้เลย
อุ้ยโดนพิษเออ
ไม่มีอาหารนะใครมีอาหารนะ
ไม่มีเลย
มี อยู่นิ่ง
ไปปะ
ไปอีก โอเค
ปีนขึ้นมาได้เรื่อยๆแล้วตรงนี้ค่อนข้างดี
เอานะเครื่องบินจะบินเข้าปากแล้วนะ บินบินบิน
ไม่ชอบเครื่องบิน ชอบรถไฟ ที่จันนมนานที่โทรสู่กา
รถไฟ คนละอย่างกันเลย
อ่ารถไฟจะเข้าปากแล้วนะ แปลกว่ะ
ทุกคนอยู่ไหนกันแล้ว I'm here
กำลังปีนขึ้นไป
ได้
มามา come on come on oh baby เออ
หยิบของกัน เดี๋ยวจะไม่ให้
จืบเออ เฮ้ยตรงนั้นมีกล้วยอ่ะกล้วยสีเหลืองแสดงว่ากินได้
กล้วยหลังกินได้กล้วยฟ้ากินได้
กล้วยเหลืองก็ต้องกินได้สิ
กล้วยฟ้าเป็นกล้วยเอเนจี
เอ้ยอ่ะพอดี มา
ๆกำลังขึ้นไป
กำลังขึ้นครับ
เออ ไปโอ้ยลื่นลื่นลื่น เออ อ๋อแล้วขึ้นยังไงดีต่อจากนี้ต้องไปฝั่งนู้น เอ้ย
ขึ้นมา
เออเออ มีอาหารไหม
มาว่ะรอบนี้มาดี
ต้องการอาหาร ค่อนข้างหิวแล้ว
มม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 
มัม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 
ไม่มีอ่ะ
เบสให้แล้วเบสให้แล้ว
ปอนอย่าปากไปแล้ว
ป้อนไปแล้ว
โอเค
เอ้ยเออ ใกล้แล้วโอ้ยพักก่อน
ลื่นลื่นลื่นเยอะ
เออใกล้ถึงความจริงแล้วทุกคน ระวังผึ้งนะมีผึ้งอยู่บนต้นไม้เราเอามาต่อยนะ
ฉัน แสงสว่าง
ต้นไม้ไหนอย่าเลย
ถึงเหรอ
ไม่ถึงอย่ามา
มามา เออ
โอเค
ฉันถึง
เอ้ย energy เอ้ยฉันหิวอ่ะ ไม่มีของกินด้วย เอ้ย ลงมาได้ปะ
ทำไมอะ
เดี๋ยวเอาเชือกมาปีนให้หน่อยเลย
ปึ๊บ ปึ๊บเออ เออ เอามาเอามา ยิบมีทำเชือก
เอาจากกระเป๋าไป
โอเคได้แล้ว เดี๋ยวรอฝนหายตกก่อน
รอคน
ปึ๊บ เออ แล้วก็ ยาวยังวะ
มาตรงหน้าผา
เอ้ยไหลเลยเลยเลยไหลเลยเลยไหล โอ้ย มันต้องขึ้นบนเหรอนี่เหรอเออนี่
ใช่ลากขึ้นบน
ได้อยู่ได้อยู่จะมี energy มันได้อยู่เฮ้ยระวัง
เอา
เจ็บไหมนะ
ไม่เจ็บ แต่
โอ้โห
ปักไงอะ
ตรงแบบตรงพื้นน่ะแล้วก็อยู่ที่ซ้ายค้างอ่ะ
ยาพอปะ อ่ะ
พอพอพอ
โอ้ทะลุพิษเพื่อนโอ้ยไม่ไม่ไม่โอ้
เอา ไปโดนระเบิดทำไมอ่ะ
เออ โอ้ โอ้ ปีนไม่ได้เลยวะต้องรอเอ้ยไม่เป็นไร โดมเลย อือ โอ้ดีนะมียากันพิษ มียา anti poison
แล้วทำไมไปทางยากกันวะ
อ่ะเออ ค่อยๆปีน เอ้ย
หิวว่า
หิวทุกอย่าง
เหลือแต่เหลือแต่ลูกอมละ
ต้องหากระเป๋าไม่ก็หา banana ปึ๊บปึ๊บ ขอมือหน่อย ไม่ต้องก็ได้
นี่กระเป๋า
มาเปิดสิมีอาหารไหม
ยังไง อาหาร
มีกับ Energy Drink
โอ้ thank you ไปไหนต่อ
ต้องขึ้นไปเรื่อยๆ ปึ๊บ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  เออ ปึ๊บ
โอ้โหกระเป๋าอยู่ตรงหนามใครจะไปเปิด
โอ้ยไม่ได้อย่ามาเลย
นี่ไงขึ้นฝั่งนู้นน่าจะได้นะ
นี่ก็ไปฝั่งนี้
ได้เหรอฝั่งไหน อ๋อฝั่งนู้นแล้วนะ
นี่
เนี่ย ที่มา
โอเคไป เออ
กระเป๋า
หากระเป๋าหาอาหารเพิ่มด่วนๆเอ้ยเอ้ยเอ้
มี
ยโดนอะไรอีกเนี่ยโอ้โหทำไมมันตกแล้วมันเจ็บง่ายจัง
lantern
ไปเชือกเหรอ เห็ดนี่ว่า แล้วเห็ดมันกินได้เหรอไม่กล้ากินเห็ดเลยส่วนใหญ่แม่งเป็นเห็ดพิษ
<laughs> อยากรู้ก็ลอง
อันนู้นอ่ะอันนู้นไม่เคยเห็น
นั่นคืออะไรอ่ะ เห็ด ฟังกัส
แล้วใครจะกินก่อนเนี่ยอ่ะ
กินลามาเวิร์น
เฮ้ยอันนี้กินได้ มันซิติเกตกินได้
และนี้กินได้เหรอ ไอเนี่ย
ก็กูกินไปแล้วมันซิติเกต
อันเนี้ย
ไหนเอามาดิ
อ่ะ อุ้ย
อุ้ยอ้าวของดี
อุ้ย ใช่เหรอไหนอ้าวเราใช้ไปแล้ว <laughs> ไม่รู้อ่ะ
อะไรอ่ะ
มันสับไอเห็ดเมื่อกี้เนี้ยที่เขาคิดนึกว่ามันกินได้อ่ะความจริงมันสามารถใช้ทำเป็นแพลตฟอร์มได้ คือมันสามารถขยายตัวได้อะแต่เผื่อใช้ไปแล้ว
อ้าว ของดีเนี่ย
มาเลย
อ่ะ โอ้ย
ตกก่อน
อีกแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งฝนตกตรงนี้
ฝนตกลงที่หน้าต่าง
ถึงอยู่แล้วถึงอยู่แล้ว
อ่ะรอฝนหยุดก่อนโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ยพิษอะไร
อุ้ย
อุ้ย ระเบิด <laughs> มีคนโดน
ไฟส้มโดนเหรอ
เออ
มาอันนี้ไปเอายา anti poison เร็วๆ anti poison ยาแก้พิษ
ก็ปีนเถาวัลย์อันนี้ขึ้นน่าจะถึงเลยนะ
ใช่เหรอ
อืม
อืม
เนี่ยพักตรงนี้ก่อน
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บมันถึงเหรอ
<laughs> บ๊ายบายทุกคน
เฮ้ยใช่อาจจะถึง
เอ้ยเฮ้ยตายโอ้ยไม่ตาย มันฮิวยังไงอะไอ lantern light อะไอเอามาฮิวให้หน่อยดิ
ไม่มี อาหาร เอ้ยเออใช่ใช่ใช่
เออเออหิวหน่อยหิวหน่อย
เอามาใกล้ๆกัน
พอแค่นี้แหละเอาพอเอาพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวไปหา
โอเคโอเค
bandage เอาอีกทีข้างหน้าก็ได้ไปหาหีบตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นมีหีบอะเผื่อจะมีของช่วยได้
เอามาดิเชือกเชือก
โอ้
ตัวอีกแล้วโอ้โหผลอะไรมันเยอะแยะเนี่ยไหนขอของดีๆหน่อย sneaker
คือตัวอะไรก่อน
มีแค่ sneaker ไปทางอื่นก็ได้ปะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออ เออ เฮ้ยทางนี้ก็มาได้ทางนี้ก็มาได้ทางนี้มาได้เดี๋ยวทางนี้ก็มาได้ตรงนี้มาได้มาง่ายกว่าด้วยหันหน้าเข้ากำแพงเอ้ยระวังเจ็บนะ
โดน
เฮ้ยไม่เจ็บ
ฮ่าฮ่า
เนี่ยตรงเนี้ยอย่างง่ายเลยตรงเนี้ยโอ้โหน่าจะมาตรงนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยโอ้โห
แต่มันอยู่คนเดียวไม่ได้มันอยู่คนเดียวไม่ได้
ทางไม่มาอย่างง่ายอ่ะ ปึ๊บ
เย้
ถึงแล้ว โอ้ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเจ้าหมาขาวตัวนี้นะไว้เจอกันใหม่ในด่านถัดไปด่านที่3สุดเยือกแข็งบ๊ายบายสวัสดีครับ